สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สื่อสเปนเผยมาเตอุส นูเนสแข้งแมนซิตี้โดนตำรวจจับเมื่อเดือนที่แล้วเหตุไปฉกมือถือแฟนบอลรายหนึ่งแล้วไม่คืน หลังเข้ามาถ่ายรูปในห้องน้ำไนท์คลับโดยไม่ขออนุญาต มาเตอุส นูเนสกองกลางของแมนซิตี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกรุงมาดริดประเทศสเปนรวบตัวเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตามรายงานจากเอลมุนโดสื่อแดนกระทิงดุมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสวัย 26 ปี โดนตำรวจจับกุมช่วงเช้าวันที่ 8 กันยายน หลังไปเที่ยวไนท์คลับลาลิเบียล่าในกรุงมาดริดกับเพื่อนๆ และมีชายวัย 58 ปีแจ้งความว่าแข้งแมนซิตี้ฉกเอาโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปหลังพยายามลบรูปที่ถ่ายโดยไม่ขออนุญาต ตามรายงานของเอลมุนโดระบุว่าตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหา2รายหลังได้รับแจ้งความและได้รับยืนยันว่านักฟุตบอลยังคงครอบครองโทรศัพท์อยู่ ก่อนคุมตัวใส่กุญแจมือที่ไนท์คลับและนำตัวไปที่สถานีตำรวจก่อนได้รับการปล่อยตัวในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหลังจากมีทีมทนายเข้ามายื่นประกัน เชื่อว่าแฟนบอลรุ่นใหญ่คนดังกล่าวเข้ามาถ่ายรูปนูเนสในห้องน้ำของไนท์คลับโดยไม่ขออนุญาตทำให้ตัวนักเตะไม่พอใจและปฏิเสธที่จะคืนโทรศัพท์ให้จนถูกตั้งข้อกล่าวหาและจะมีการพิจารณาคดีต่อไป มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อดังในสเปนตีข่าวโจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาหมายมั่นปั้นมืออยากได้ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์มาร่วมทัพในซัมเมอร์ปี 2025 แม้จะเป็นงานยากแต่ทุกอย่างอาจเป็นไปได้บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนล็อกชื่อเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าจอมถล่มประตูจากแมนซิตี้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการคว้าตัวมาร่วมทัพช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ฮาแลนด์ประสบความสำเร็จอย่างสูงกับทัพเรือใบสีฟ้านับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับทีมตั้งแต่ปี 2022 โดยนอกจากจะถล่มประตูไปถึง 101 ลูกจากการลงเล่น 107 เกมในทุกรายการแล้ว ยังมีส่วนสำคัญในการนำต้นสังกัดคว้าแชมป์มากมาย โดยเฉพาะการคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 โดยสื่ออย่าง Diario Sport สื่อดังในสเปนอ้างคำพูดของแหล่งข่าววงในว่าโจลาปาต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าต้องการเซ็นสัญญากับซูเปอร์สตาร์เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ของสโมสรในปีหน้า และเออร์ลิงฮาแลนด์มีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบกระนั้นหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่ากองหน้าทีมชาตินอร์เวย์จะอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแต่ทุกอย่างไม่มีความแน่นอนหากกัวเดียล่ากุนซือชาวสเปนนี้ตัดสินใจอำลาแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ขณะเดียวกันสื่อฉบับเดิมยังระบุว่าเนย์มาร์ก็เป็นอีกรายที่เป็นตัวเลือกแต่ด้วยความที่ฮาแลนด์เป็นตัวแทนแห่งอนาคตซึ่งเป็นนักเตะที่ยังหนุ่มยังแน่นและสามารถรับใช้สโมสรได้อีกหลายปีอย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญากับฮาแลนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนแม้ว่าทัพเจ้าบุญทุ่มจะมีเงินมากพอที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากแมนซิตี้เปิดการเจรจาเรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะแล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ตกเป็นข่าวว่าได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของนิโคล่าบาเลล่าของอินเตอร์มิลานและซามูเอเล่ริชีจากโตริโนเพื่อมาเป็นตัวแทนโรดี้เอร์นันเดสที่บาดเจ็บหนักพักยาวทัพเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะขาดมิดฟิลด์ตัวหลักตลอดฤดูกาลนี้หลังได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าอย่างรุนแรงพวกเขาตกเป็นข่าวกับผู้เล่นในเซเรียอาเพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนของดาวเตะทีมชาติสเปนในตลาดเดือนมกราคมโดยตัวเต็งคือริชี่มิดฟิลด์ของโตริโนโดยราคาของเขาจะไม่ถูกนักเนื่องจากคาดว่าเขาจะย้ายทีมด้วยค่าตัวที่มากกว่า 30-40 ล้านยูโรหลังจากที่เคยเกือบจะย้ายไปอยู่กับนาโปลีและมิลานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยสื่ออย่างกันโชไมคาโตยังอ้างอีกว่าแมนซิตี้เตรียมจะส่งแมวมองไปอยู่บนอัฒจันทร์เพื่อชมเกมระหว่างอินเตอร์มิลานและโตริโนในสุดสัปดาห์นี้โดยริชี่จะลงเล่นให้โตริโนในเกมเซเรียอาที่ซานซีโร่ในวันเสาร์นี้อย่างไรก็ตามบาเลล่าจะไม่มีส่วนร่วมเพราะเจ้าตัวกำลังประสบปัญหาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อและบาเลล่าอาจจะไม่สามารถเป็นตัวเลือกหลักสำหรับการซื้อตัวของซิตี้เนื่องจากเขาเพิ่งจะต่อสัญญาไปและค่าตัวน่าจะสูงกว่า 80 ล้านยูโร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาดทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ